สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ เปิดผ้ามาป้าพุยเต็มหมดนะ ได้เมื่อใส่เขาเด้ กำลังสิไปซื้อของพี่น้องเอ้ย มันนี้รถใหญ่มา
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
ไปซื้อของ ของอยู่ของกินอะไรเนาะ เห็นปะ
แม่น ซื้อของอยู่ของกิน
ไปหายไป
ซื้ออาหารแห้ง ไปให้ทางอัน
ก็ลืมเลย ก็ลืมซื้อ
นางร้อยหั่นแหละนางร้อยอยู่12ปีได้ผัว50ปีนั่นแหละ
ลูกสาม
ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ว่าให้บ่าวลาวเป็นสะพานบุญในมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่หลายใจห่างเนาะไปลงไป
ไป
มันสวยเลย
ซื้อยังไง มา เกือบชั่วโมงหนึ่งพุดะ เกือบชั่วโมงพุดจะไปแล้ว
เอาไข่นะ
อะไร ที่เก่าคือหานบ่ได้แบบไหนวะ
เอาหน้ามา
หันวงหันมา เฮ้ เออ เอาขนมเลยจากอันนั้นหนึ่งไปให้เด็กหน่อย อีกหน่อย
ขนมหยัง
มาม่ามีแหละเนาะเพิ่นซื้อไป
เอาไปอีบ่มาม่า
เขาเอาแล้วจะเอาอีกบ่
แพมเพิร์สเด้เอาไปให้เขาอีบ่
แต่เพิ่นเอาก็เอาอันนี้แหละใส่หน่อยสุดนี่ เอ็ดนี่ เอา ใส่แล้วก็ให้มันทิ้ง เออใส่ก็ได้เอาไปใส่เวลาเขานอนมันจังที่สบายมันนี่ นี่ เอาไปจากอันหนึ่ง นี่ น้ำปลา
ใส่น้ำตาล
น้ำปลา แป้งนัว ของใส่จำเป็น เออ แป้งนัว เอาอยู่บ่ปลากระป๋อง เอาแพ็คหนึ่ง ต้นไม้ หาบังนมก่อนเนาะ นมแล้วก็ขวดนมขวดหนึ่ง เป็กตะเยนี่เบอร์หนึ่ง เด็กหน่อยแหละเกิดมันต้องเบอร์หนึ่ง ไปหาหนึ่งไป เท่าไหร่วะเขาคือไปเขียนราคาเนาะ
จัดของแพงไปเลยพี่น้องเลย นางบุญมี
นางบุญมีต้องเปลี่ยนชื่อแล้วก็ เขาซิดีเล็ก
ซีรีแลกเบอร์อันเดียวแล้ววะ
เอาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อันนี้เบอร์ยัง
ก็นี่แหละเด็กเกิด อันนี้แหละ
อายุ 6 เดือน
เฮ้ยบ่แม่นได้
เดือนใช่
เฮ้ยมันแบบนี้เลยคนไทยเขาให้กิน6 เดือนเด้ล่ะ
ว่ามีแต่แบบนี้บ่
อ่ะ
อันนี้ อันนี้เบอร์หนึ่งบ่
เบอร์หนึ่งอะไรก็เด็กน้อยเล็กเกิดกิน ก็ถือแล้ว เพราะว่าคนไทยเขาจะให้กินข้าว6 เดือนเด้ครับบ้านเขาให้กินก่อนแต่ว่าสิว่าได้จ้ะ กิ่วไปเนี่ยนาง <laughs> เกลืออยู่ใส่เกลือ
แม่
เกลือ
เกลือเจ้าอยู่ใส่ เกลือบ่มี
บ่มีบ่ อะไรคือบ่มีเกลือเนาะ นมมีขวดนมมีบ่
ขวดนมขายได้เป็นแพ็ค
เอา
ขายย่อยอยู่เซเว่น
โอ้ย เป็นแนวนั้นเนาะ
แพ็คบ่ได้นะแพ็คกันกล้อง เอาแพ็คหนึ่งเลยแหละ
ในสายขอเบิ่งก่อน
นี่นะนี่
ให้ขอเบิ่งก่อนมันสิมีตัวแข็งตัวอ่อนเด้ เด็กน้อยแม่บ่ค่อยล้าง <laughs> อันนี้มั้งเด้เออตัวนี้สิ
นี่นะพี่ก็มีพี่
เบบี้ บ่ต้องเอาขวดน้อยเด็กน้อย เอาเช้าตัวนี้จ้ะ เออคือบ่มีงวงจับว่ะ คือเป็นอันนั้น ก็อย่าเขาบ่เฮ็ดมาบอกเขาประหยัด เอาอย่างอีก ครบแล้วบ่ เอาอยู่บ่มาม่า
หือ
มาม่าเอาบ่ เอาสบู่ไปให้เขาหุก <laughs> เอ้ย หมอน่ะซื้อแล้วครีมอาบน้ำเด็กหน่อยนะเอาสบู่ ไปให้แม่มันอาบน้ำนั่น ผู้เป็นแพ็คข้างหน้าพูไปเอามาม่าก่อน
อันนี้ดิซะ
สบู่อาบน้ำยาสีฟันเด้
ไอ้ส่วนนี้เป็นแพ็คอยู่ตรงนี้
เขาคือขายแบบนี้เนาะ
พอเห็นอะไรก็ได้แต่ว่า
ไปสีฟัน
ว่าเอากระดาษมาทำ
กระดาษนะ
นี่แหละ อันนี้เจ้าเดียวกันไปเลยครับ
คือบ่ครบเนาะ
เอา400-500
น้ำหัวเสือแพ็คใหญ่มีบ่น่ะ
น้ำอยู่ห้างตรงกลาง
ต้องไปคิดเงินอยู่คนต่างหากอีก
แม่นมันคนละห้างเลยจ้ะ
โอ้ย
แบ่งขายคนละ
เขาผิดเลยสิ
มี
ซื้อของก็เบิดเกือบสิเป็นล้านซะ ที่เหลือ <laughs> หลายล้าน
มีเงินเป็นปึกพี่น้องเอ้ย800,000
เนาะ ใหม่อะไร แสดงว่ามื้อนี้นะบ่มีเงินขาด ยังเหลือเขาบาดนะ เขาที่ไปซื้อมาม่าอีกเนาะ
เอาผ้านะมาดูฮะ เอาผ้านี่นะ
มาฮอดพี่แล้วพี่น้องเอ้ย มาซื้อข้าวบาดนี้เนาะ มาซื้อข้าว ในเพิ่นนั่นแหละจะซื้อของกิน ของกินก็ยังบ่ครบดอกยังเหลือปลาแห้ง กับมักพริก ข้าวสาร3 ศอกพี่น้องเอ้ย กินให้แบบว่า
ฮะ
ไม่รู้ว่าข้าวเขาเจ้าเนาะ ตายแล้วบ่คงสีตัวนี้ โอ้ ก็แต่เขาบ่นักเนาะ แน่นอน เรียบร้อย ต่อพี่น้องเอ้ย มาซื้อของตลาดแกงกอกเนาะของบ่ครบ ของกินนั่นแหละมาซื้อของกิน ว่าอยู่หันมันบ่มี เลยมาซื้ออยู่นี่
ต่อล็อกหนึ่งก็
โอ้ยอยากมีเงินเด้เนาะ จักบาทหนึ่ง
ชื่อ
ฮะ
ชื่อไม่บาทเลย
กันนั่นแหละอยากมีเงินกันยังวะมันบ่มีนี่แหละ
เป็นใหญ่ครับ โอเค ของแท้
ตลาดแก่งกอกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต บ่ได้มาเลาะแต่เหิงเลย ไปอยู่พุ่นเลยบ่ได้มาเลาะ
ไม่แต่ว่าของไทยเพื่อได้อยู่นี่
แม่น เพิ่นนี่อัน เพิ่นฮิตของไทยได้ ใส่ของไทย ส่วนมากบ่ค่อยมีของเวียด
58 52 77 88
ฮ้อนเนาะ อยู่ในรถไหลลงมารถฮ้อนวะ ไปย่างไปหม่องป่าพู้น เบิ่งมักแตงบ่ อืม
น้ำตาลน้ำปลานี่ได้เขาเปียกเด้อผมเคยสอนยังไหม
อ้าบักเงาะคืองามแต่ว่า นี่เด้สินแหงบ่เอาบ่สินแหง บ่ต้องเอาดอกเอาไปก็กินบ่ได้ <laughs> ไปซื้อปลา
มันไม่ได้นี่เลย
มีมัดเช้า3,050
ไอ้บันแดง
ฉีดแห้ง หนังเค็ม
ปลาเนี่ยปลาแห้ง
ปลา เออ ปลาเห็ดปวก โลนึงได้นะ 250,000 อะไรยังบ่ลงอยู่บ่นี่นะ
โอ้มีเฮ็ดได้เฮ็ดหกเจ็ดโล
ปลาทุกปลาหะนะ ผลิตภัณฑ์ปลานี่เด้ปลาแห้ง
เก้า
ปลาเค็งบ่นี่นะ
ปลาขาว
เอาตัวนี้
เอาของไทย
ปลาหางแดงกินบ่ได้อีกเหรอวะ
แม่นจะบอก
อืม
อันนี้แห้งแดง
<laughs> เขาเจ้าคลำเมลูกอ่อนนะ
แม่ลูกอ่อนกินได้อยู่บ่
ที่คลำกำนะ ปลาหางแดงนั่นเนาะเขาจะกินบ่ได้
จักเลย ลองกินปลาน้ำใช่ไหมไม่จะกินปลาขาว ปลามันอัน
อันเดียวกันดิ
ปลาแต่ปลาแห้งก็มีดิ
โล40
ปลา ชีนแห้งก็กินบ่ได้ จะคิดว่าหยังบ่กล้ากิน <laughs> บ่ ใช้ ชิ้นหมูมีบ่ชิ้นหมู
หมูเลยแดง
เออ
ตัวดำได้ถ้วยดำ รู้จัก
บ่แม่อันเขาเจ้าคลำหั่นนะ พวกแม่ลูกอ่อนนั่น
แม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนอยู่กำ
เชื่อเขาไปชื่อทำเขาชื่อนะ
อะไรวะ
บ่มันทำบริษัท
เนาะ
บางคน
ขยะ
บางคนแบบกินหมู กินว่ากินได้มาจงหมอเขากินได้ ทำเจ้าคลำเกลือกิน
อันนี้คลำจะกินแต่เกลือ กินแต่ข้าวกับเกลือ อันนี้ยังกะย่านยังกะย่านแบบนี้นะ
กินอะไรก็ได้ปลาคลำหมู
ปลาก็กินมาได้ปลาหางแดง
ปลาโข
ปลาโค นี่ปลาแดก
เอาปลาแดก
ครบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเป็นพวงเป็นพัน เต็มรถมานี่ จัดหนักจัดเต็ม เครื่องครัวครบหมด ทุกอย่าง โอ้ย ของไทย ตลาดเก่งโก โอเคเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณครับผมมาส้มเนาะ เป็นวงเวียน อันนี้จะเป็นไปรษณีย์ ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าไปเลยเนาะครบเบิดสักกระเบือยันเรือลบ เขาปกไว้ยันฝนตก น้ำ ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดี